สวัสดีค่ะ เราจะบันทึกรายการที่ 4.1 ให้บันทึกเงินเพิ่มเงินหักของเดือนกุมภาพันธ์ดังนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คลิกที่เงินเดือนค่ะ คลิกที่เงินเพิ่มรายได้อื่นโบนัสค่ะ จากนั้นเปลี่ยนเป็นวันที่ 02012558 ค่ะ เปลี่ยนเป็นวันที่ 28/02/2558 ค่ะ จากนั้นกดปุ่มโอเคค่ะ กด F3 หรือเพิ่มนะคะ ลงมาที่ชื่อพนักงานนะคะ ให้ใส่จุดและ Enter ค่ะ เลือก สุขใจเก่งมากนะคะ จากนั้นวันที่นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ 28/02/2558 ค่ะ 58 จากนั้นเราจะคีย์ว่าเบี้ยขยันนะคะ ยอดเงินนะคะ 10,000 บาทค่ะ จากนั้นกด F10 บันทึกนะคะ จากนั้นลงมาที่ชื่อค่ะ คลิกว่าใส่จุดและ Enter นะคะ เลือกนางสาวงามจริงดีพร้อมนะคะ จากนั้นลงมาที่วันที่นะคะ ใส่ 28/02/58 ค่ะ พิมพ์ว่าเบี้ยขยันนะคะ ยอดเงิน 10,000 บาทค่ะ ขออภัยนะคะ 1,000 บาทค่ะ จากนั้นกด F10 บันทึกค่ะ Escape ออกค่ะ Escape ออกค่ะ จากนั้นนะคะ มาที่เงินหักค่ะ วันที่ 0 ลงมาที่วันที่นะคะ 01022558 ค่ะ ถึงวันที่ 28/02/2558 ค่ะ จากนั้นกดปุ่มโอเคค่ะ F3 เพิ่มนะคะ ลงมาที่ชื่อพนักงานใส่จุดและ Enter ค่ะ เลือกสุขใจเก่งมากนะคะ วันที่นะคะ เปลี่ยนเป็นวันที่ 28/02/58 ค่ะ เขียนว่าขาดงานนะคะ จำนวนเงินค่ะ 500 บาทนะคะ จากนั้นกด F10 บันทึกค่ะ ขออภัยค่ะ กด Escape ออกนะคะ